ที่ห้องประชุมแควใหญ่ชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรี นายจิรเกียรติภูมิสวัสดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานประชุมศูนย์สั่งการชายแดนไทยกับประเทศเพื่อนบ้านด้านเมียนมา โดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทหารตำรวจเข้าร่วมประชุม เนื่องจากสถานการณ์ปัจจุบันปรากฏว่าข่าวสารการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายของบุคคลต่างด้าวอย่างต่อเนื่อง ที่ผ่านมาทางจังหวัดกาญจนบุรีได้ร่วมกับทหารตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการกวดขันเข้มงวดตามแนวชายแดน ซึ่งได้มีการจับกุมบุคคลต่างด้าวที่ลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย และได้ผลักดันกลับประเทศ พร้อมทั้งดำเนินคดีกับผู้นำพาเข้าสู่กระบวนการตามกฎหมาย และติดตามการเฝ้าระวังสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง จังหวัดกาญจนบุรีได้ประชุมความร่วมมือกับคณะกรรมการศูนย์สั่งการชายแดนไทยกับประเทศเพื่อนบ้านด้านเมียนมา จังหวัดกาญจนบุรี เพื่อติดตามสถานการณ์ของประเทศเพื่อนบ้าน และเตรียมพร้อมรองรับสถานการณ์การอพยพของผู้ลี้ภัยความไม่สงบในพื้นที่ชายแดน ซึ่งมีความพร้อมในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่แล้ว นอกจากนี้ยังได้บูรณาการร่วมกันระหว่างหน่วยงานและเครือข่ายที่ให้ความช่วยเหลือในด้านการเพิ่มความเข้มงวดกวดขันตามแนวชายแดนเป็นพิเศษ ในการเฝ้าระวังและสอดส่องความเคลื่อนไหวของกระบวนการนำพาแรงงานข้ามชาติตลอดจนเฝ้าระวังการลักลอบบังคับใช้แรงงานที่เข้าข่ายฐานความผิดการค้ามนุษย์ในสถานประกอบการ พร้อมทั้งได้กำชับพนักงานสอบสวนทำสำนวนอย่างรอบคอบและรัดกุม ครอบคลุมทุกฐานความผิดที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งขยายผลไปยังเครือข่ายค้ามนุษย์ทั้งกระบวนการต่อไปด้วย ทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีได้เน้นย้ำให้ทุกหน่วยงานในพื้นที่กวดขันเจ้าหน้าที่ในสังกัดไม่ให้เข้าไปมีส่วนร่วมเกี่ยวข้องกับกระบวนการค้ามนุษย์อย่างเด็ดขาด หากพบว่ามีผู้เข้าไปเกี่ยวข้องให้ดำเนินการทั้งทางอาญาและทางวินัยโดยทันที วรังคณาแดงแสงทีมข่าวสวทกาญจนบุรี รายงาน